ก่อนจะเข้ารับชม รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานได้ผลิตคอนเทนต์ต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ
รีวิวนะครับ ตัวนี้เป็นสวิงอาร์มสร้างทรง KLX 140 นะครับ เป็นงานสร้างอินโดนีเซียนะครับ ตัวนี้เป็นอาร์มสร้างงานเนื้อแท้นะครับ ทรง 140 คือเหมือนกัน ไอตัวนี้คืองานแท้เบิกนะครับ ตัวนี้ที่เห็นตรงนี้คืองานแท้เบิก ตัวนี้คืองานสร้าง KLX 140 ดีกว่าเดิมยังไง ยาวกว่าเดิมชัดเจนนะครับ เดี๋ยวทำการวัดให้ดูนะครับ นี่ วัดจากหัวมาถึงท้ายนะครับ วัดจากหัวมาถึงท้าย ยาวอยู่ 62 นะครับนี่ เห็นไหม ยาวอยู่ 62 เซนนะครับนี่ เดี๋ยววัดของเดิมของแท้โรงงานนะครับ ที่ติดรถบ้านเรา 140 ยาวอยู่แค่ 59 นะครับ ยาวอยู่ 59 กับ 62 ยาวเพิ่มไปอยู่ประมาณ 30 มิล ยาวเพิ่มอยู่ประมาณ 30 มิล เหมือนกัน ให้ดูนะครับ รูปร่างหน้าตาเหมือนกันนะครับ ดูทุกอย่างเหมือนกัน แต่ตัวนี้ราคาเบิกอยู่ประมาณ 8,500 8,500 ยังไม่ได้บูทลูกปืนซีลในนี้นะครับ บูทลูกปืนซีล แล้วก็เหล็กกดยางรองโซ่ยังไม่ได้นะครับ บูทลูกปืนซีลไม่ได้ ยางรองโซ่ไม่ได้นะครับ ตัวประคองก็ไม่ได้นะครับ แกนล้อไม่ได้ ตัวตั้งไม่ได้น็อตตั้งไม่ได้นะครับ 8,500 ของแท้ แต่ตัวนี้ 8,500 บาท ได้อุปกรณ์ครบ แค่ตัวประคองโซ่ก็อยู่ประมาณ 850 บาท เฉพาะแกนล้อนี่ก็น่าจะเป็นพันนะครับ จะเป็นแกนล้อเบิกศูนย์ก็เป็นพัน ตัวนี้ยาวกว่าเดิม แล้วก็สไลด์ได้เยอะกว่าเดิมนะครับนี่ เดี๋ยวแกะให้ดูนะครับ ตัวนี้มันสามารถทำการปรับตั้งโซ่สไลด์ได้ยาวกว่าเดิม นี่ เดี๋ยวเทียบให้ดูนะครับนี่ ตัวเนี้ยงานสร้าง ตัวเนี้ยงานแท้ งานแท้สไลด์ได้น้อย งานสร้างสไลด์ได้เยอะกว่านะครับ เดี๋ยววัดช่วงให้ดูว่า งานสร้าง งานแท้สไลด์ได้อยู่ประมาณ 4 เซน อันนี้อยู่ประมาณ 5 เซนนะครับ นี่ 5 เซน ตัวนี้สไลด์ได้ 5 เซน ตัวนี้สไลด์ได้ 4 เซน เนื้อเหมือนกัน นี่ ดูเนื้องานนะครับ เหมือนกัน กล่องรูปลักษณ์หน้าตาเหมือนกันหมดนะครับ ตรงกลางก็เหมือนกัน ดูตรงใต้ประเด็นสำคัญนี่อยู่ตรงนี้ นี่ เป็นงานชิ้นเดียวเหมือนกันนะครับ เป็นงานชิ้นเดียว CNC เก็บนะครับ นี่ เป็นงานที่ไว้ยึดกระเดื่อง CNC ชิ้นเดียวเก็บ ตัวนี้ก็เป็นแท้ ตัวนี้เป็นงานสร้าง งานสร้างแต่ยาวกว่าเดิม ยาวไปกว่าเดิม 30 มิลนะครับ ตัวนี้อุปกรณ์ครบแบบนี้ 8,500 บาท งานเชื่อมสวยๆเนียนๆนะครับ อลูมิเนียมเนื้อเดียวกันนะครับนี่ให้ดูเนื้ออลูมิเนียมเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ นี่ตัวนี้เป็นเนื้อแท้ ตัวนี้เป็นเนื้อแท้เปรียบเทียบนี้ ตัวนี้เป็นเนื้อแท้ตัวนี้เป็นงานสร้าง เนื้ออลูมิเนียมเหมือนกัน แตกต่างกันที่ความยาวกับราคาแต่ที่เห็นแตกต่างกันชัดเจนนะครับของตัวนี้ก็คือ1ความยาว2ตัวยึดนี่ครับนี่2เป็นตัวยึดตัวนี้ ตัวยึดตัวนี้ของแท้ของแท้จะเป็นกล่องฉีดแล้วมาเชื่อมแต่ถ้าเป็นงานสร้าง งานสร้างจะเป็นแบบนี้ งานสร้างจะเป็นงาน เป็นมีเนียมก้อนตันๆนะครับกัด CNC แล้วก็เชื่อมยึดฐานสี่มุม แล้วก็ตัวนี้ น้ำหนักจะเบากว่า ของแท้จะเบากว่า ตัวนี้น้ำหนักจะเยอะกว่านิดหน่อยนะครับ น่าจะเยอะเพราะว่ามันมีอุปกรณ์เพิ่มขึ้นมาส่วนความยาวก็ยาวกว่าเดิม ตัวตั้งสไลด์ตัวข้างในมีมาให้ครบนะครับไม่ต้องซื้อเพิ่ม ตัวตั้งโซ่ก็มีมาให้แต่ที่สำคัญ ได้ตัวตั้งโซ่เป็น งานมีเนียมนะครับแต่ถ้าเป็นของแท้จะเป็นงานเหล็กนะครับตัวนี้ได้เป็นงานมีเนียมแกนล้อครบ ถ้าท่านใดสนใจอาร์มยืดนะครับอาร์มยืดมันก็จะดีตรงที่ว่าเวลาเราใช้งานไปแล้ว มันกันยกได้นะครับเวลาเราขึ้นเขาขึ้นทางชันเนี่ยมันจะกันยกได้คนเล่นรถเขาจะรู้นะครับเพราะว่าของเดิมอ่ะมันมีปัญหาตรงที่ว่ามันสั้นนี่แหละครับของเดิมมีปัญหาตรงที่ว่ามันสั้นแล้วทีเนี้ย การใช้งานเวลาขึ้นทางชันอ่ะหน้ามันชอบยกนะเวลาไปแข่งขันเอนดูโรนะครับหน้ามันชอบยก ตัวนี้ แท้ ตัวนี้สร้างอินโด ชอบแบบไหนจัดให้นะครับตัวนี้ยาวพิเศษ30 มิลนิ้วกว่าๆครับประมาณนิ้วกว่าๆสนใจ กดไลค์กดแชร์